เป็นความจริงล้วนๆว่า บาปมี บุญมี นรกมี สวรรค์มี พรหมโลกมี นิพพานมี เปรตผีประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุนี้มี นี่ทรงรู้ทรงเห็นกระจ่างแจ้งขึ้นมาด้วยโลกวิทูของพระองค์เอง จึงได้นำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งที่เป็นโทษและเป็นคุณออกมา ประกาศสอนโลกตั้งแต่ขณะที่ได้ตรัสรู้แล้วมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้สอนตามหลักความจริงทั้งทางฝ่ายเป็นโทษและฝ่ายเป็นคุณ <coughs> สอนอย่างละเอียดทั่วถึงไปหมด ให้โลกทั้งหลายได้พอทราบบ้างว่า ส่วนไหนเป็นโทษส่วนไหนเป็นคุณ